โอ้พี่น้องฝนตกจันทบุรีครับผม จันทบุรีฝนตกหนักพี่น้องตกตกตลอดครับ ตกคนยังเว้นน้ำคืนพี่น้อง นี่ครับน้ำท่วมหมดเลย บางอีกพี่น้อง ใส่เงี้ยขี้กระเดียนกับเงี้ยใส่เดือนกับเงี้ยปลาหมึกเนาะ เดี๋ยวเรามา เบิ่งว่ามันสิมีป่าบ่พี่น้องแต่ว่าตอนนั้นผมมาใส่นี่ มีได้พี่น้องมีป่าอยู่ สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าครับกับคนผู้น้อยเกือบร้อยโล คนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าครับ ทงหน้าเขาเขียวกระจีเลยพี่น้องช่วงนี้กำลังเขางามเลยครับผม ครับน้ำมื้อนี้น้ำฝนตกอยู่จันทบุรีพี่น้องฝนตกตลอดครับผม ตกตลอดเลยตกซุมื้อ เป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องฝนตกซุมื้อเลย มือมือที่บ่ตกอ่ะมื้อนี้ก็ตกเพิ่งเช้าเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับพอดีผม มาเบิ่งหมาย มองเขาสิใส่สิผมว่าสิมาใส่เบ็ดมื้อนี้เสียวเงี้ยใส่เดือนครับใส่เดือนมันหน่อยผมเลยไปซื้อปลาหมึกมาเติมครับผม นี่ครับเขาสิใส่ ง่ายๆเลยพี่น้องมื้อนี้ผมสิใส่ข้างทางเลยพี่น้องแต่ว่าเป็นข้างทางซอยที่เพิ่นเฮ็ดทางเข้าไปนาเพิ่นครับ นี่ครับ หมองไม้นี่เขาเคยมาใส่เทียนึงแล้วพี่น้องแต่ตอนน้ำขึ้นที่แรก นี่รอบสองน้ำขึ้นรอบสองเขาสิมาใส่น้ำกันลองมึงอีกว่าสิหมานบ่พี่น้องใส่ยามมื้อเว้น เขาสิมาใส่ไว้ยามมื้อเว้นคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าตอนนั้นมืองวดนั้นมาใส่ได้ปลาดุกหลายตัวเลย นี่แหละครับมองนี่แหละปลาดุกแล้วก็ปลาคอ ปลาเข็งเนี่ย แล้วมื้อนี้เขามา ก่อนสิเบิ่งก็อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันคือเก่าครับ ว่ามื้อนี้ผมสิ พาพี่ เอฟ ซี พาพี่น้องมาลุย ปักเบ็ดครับปักเบ็ดยามเว้น มาลุ้นนำกันพี่น้อง นี่ครับทำเลเฮาหมายเฮาเดี๋ยวผมสิใส่ยักษ์ปลาหมึกมาซอยครับผม ต้องเอาเนื้อปลาหมึกมานำ ว่าใส่เดือนมันหน่อย แต่ว่าขันแรกเฮารอบแรกเฮาสิใส่ เนี่ยใส่เดือนไปก่อนครับ เนี่ยพี่น้องมันเป็นแต่มีป่าอยู่พี่น้องผมว่า น้ำมันขึ้นเนาะ หากินหาอยากคือเก่าครับทั้ง ช่องเฮาก็หากิน หาอยากคือเก่าเลยพี่น้องมื้อนี้ก็มาปักเบ็ดบางมื้อก็หมานบางมื้อก็บ่หมานครับผม แต่ว่ามื้อนี้เฮามาลองเบิ่ง อีกรอบนึงเพราะว่าเคยมาใส่แล้วครับหมายนี่ ก็พอได้กินได้อยากอยู่พี่น้อง นะครับ เอา หนึ่งหลังแล้วพี่น้องไป เรื่อยๆครับผม ย่านน้ำฝนตกค่ำพี่น้อง ย่านน้ำฝนตกค่ำก่อนแต่ว่าฝนตกกับปลาก็ ปลาก็ที่บืนดีอยู่ครับแต่ ย่านถ้าฝนตกค่ำมันสิทายให้พี่น้องเขาเบิ่งบ่ได้ครับผม เดือนฝนตกว่าก่อน อันคึมแน่บ่ได้เด้อพี่น้องตกรถอยู่จันทน์ไหมฝนไหม คึมแน่บ่ได้ครับตกยา โอ้ แดดบ่ค่อยฮ้อนปานใดพี่น้องแต่ว่าฝนมันสิมาอีกแล้วครับเห็นคือจังฝนที่ตกอีกเลย แดดบ่ค่อยฮ้อนปานใดแต่ว่าฝน ที่ตกอยู่เรื่อย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับมีหยังก็ถาม คอมเมนต์คุยกันนะครับเนาะ อ่ะ ใส่ไว้นี่ละนี่น้ำล้นกันแท้นี่แหละ น้ำหมาเด้อ ไปพี่น้องเดี๋ยวผมไปใส่ก่อนเดี๋ยวเขาจักหน่อยเขาจังมาติดตามยามน้ำกันพี่น้องมากู้น้ำกันว่าสิได้หรือบ่ได้มื้อนี้ก็พา เอฟ ซี มาลุยใส่เบ็ดตอนกลางวันคือเก่าครับผมขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจไปลุย ไปพี่น้อง หลังจากที่เขา ใส่ไว้ก็ โอ้ชั่วโมงกว่าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมไปเล่าเบิ่งครับพี่น้องว่าสิเป็นยังไงเนาะ ไป ลุ้นน้ำกันพี่น้อง ว่าสิเป็นยังไง เนี่ยขี้ไก่เดือนใส่เบิดพอดีบัดนี้ใส่สิได้ใส่เงี้ยปลาหมึกให้มันหล่อน เพราะว่าขี้ไก่เดือนเบิด อืมที่มิด เดี๋ยวเสียบเงี้ยก่อน หลังนี้หล่อนพี่น้อง สิได้ใส่ เงี้ยปลาหมึกหรือเปล่านี่ หล่อนครับหล่อน ใส่เงี้ยปลาหมึกครับพี่น้องบัดนี้ เอาเงี้ยสิใส่เดือนหล่อนวะ อันเบิดแล้ว ใส่เงี้ยปลาหมึกไว้ ไปครับรุ่นไปเรื่อยๆครับผม ปลาหมึกใส่ปลาหมึกได้บัดนี้ เงี้ยใส่เดือนหล่อนโอ้หล่อนดี หลังแรกก็หล่อนแล้ว นะครับมารุ่นหลังสอง เขามัน เริ่มไป อันนี้แล้วพี่น้องเขามันเริ่มก่อใหญ่แล้วมันสิใส่ยากแน่จังหน่อยเด้ ก่อใหญ่แล้วมันสิใส่ยากแน่จังหน่อยเพราะว่า ยามเราเอาเบ็ดลงเสียลงยาก ยังมาหล่อนมา ปลากุ้งมา โอ้ หล่อนพี่น้อง พี่น้องหลังนี้ถึกถึก หลังนี้ถึกครับผมอุ้ยตายแล้วกล้องผม กล้องหลุด หลังนี้ถือครับเนี่ย พี่น้องเห็นไหมครับเนี่ยมุบมุบเลย ปลายังวะ อู้อู้ปลาดุกพี่น้องปลาดุก ปลาดุกอู้ โอ้พี่น้องปลาดุกไงครับผม มีอีปูนะทันที่อีปูได้แหนเบิดแล้ว แหนแล้วพี่น้อง ปลาดุกครับ <laughs> มีอีปูอีปูแหนพี่น้องอีปูแหนหลังมัน ดุกครับผม อดอวดอดอวดแล้วพี่น้องอู้ไงครับผมดุกไง หนึ่งแต้มแล้ว หนึ่งแต้มแล้วอู้มาจากไหนเนาะนี่ เอาพี่น้องมาแล้วครับ เลี้ยวเลี้ยงเลี้ยวง่ายแล้วใส่ของไปเรียบร้อยหมัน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  มันนี่ เสียอย่างเดียวแต่ว่าใส่เดียนเขามันเบิดเด้อพี่น้องผมนี่ใส่แง่นปลาอีหื้อปลาหมึกครับ น้ำไหลเลยพี่น้อง มีร้อนครับพี่น้อง ใส่เงี้ยปลาหมึกได้ป่ะนี่ เนี่ยใส่เดียนร้อนนะ ไป ไปเรื่อยๆ โอ้ยร้อนพี่น้อง มีร้อนครับพี่น้อง ใส่เงี้ยปลาหมึกได้ป่ะนี่ เนี่ยใส่เดียนร้อนนะ ไป ไปเรื่อยๆนี่ปลาดุกไงตัวนึงแล้วเหยียบมันปลาดุกอีปูกัดเหยียบตาย เป็นว่าเงา มือครับบัด นี่ปลาหมึกแข็งเลย ไป เอาไม่หนึ่งแต้มแล้วพี่น้อง <laughs> หนึ่งแต้มอีกแล้วครับ ดุกครับ ดุกดุกดุกเออ เดี๋ยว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  ของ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  โอ้ ปลาดุกนี่เป็นเป็นเงี้ยใส่เดียนได้พี่น้อง เงี้ยใส่เดียนครับ โอ้กินเล็กกินเลย ขอหนวดพอดีเลยพี่น้อง เอา สอง สองดุกแล้ว ตัวนี้ก็สมควรอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ใหญ่ปานใด เอาครับสองแต้มแล้วครับผม ไป สงคืออยู่สงคืออยู่ กัน นี่เป็นอีกรอบดู ถือบ่ ใส่ระเบ็ด ใส่ยังมือเบ็ดยังสีบ่เห็นเบ็ดอยู่พี่น้อง <laughs> น้ำท่วมกันแท้เลยพี่น้อง ไปยากครับ ใส่ยาก น้ำท่วมขึ้นน้ำท่วม แต่ว่า กับข้าวเดียวมันก็ลดเพราะว่า คลองน้ำมันไหล ไอ้สองแต้มเราพี่น้อง พี่น้องหลังนี้คือส่งดินอยู่ โอ้หลังนี้ถือครับ ปลายังวะ โอ้พี่น้องปลาคอปลาคอ โอ้ยปลาคอหน่อย เอา สาม มาอีกแล้วครับแต้มที่สาม ช่อนช่อน โอ้ตัวน้อยแต่ว่า ช่อนน้อยครับ อ่ะ สาม เอา มาแล้วสามแต้มแล้ว สามแต้มแล้วปลาดุกสอง พอตัวหนึ่งครับ แต่ว่าวันนี้เขาจะ เนี่ยปลาหมึกนี่มันจะเป็นยังไงพี่น้องแต่ว่าเนี่ยปลาหมึกกันยังมือเว้นกับใส่ถึกดีอยู่เด้ผมว่า ลองเนี่ยปลาหมึกเบิ่งหันบ่ทาก กลับจ้ะ มัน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  ไป เมื่อเดี๋ยวเด้ เนี่ยสิกระเดียน เดี๋ยวปลาหมึกครับพี่น้องบ้านนี้ โอ้ยปลาคอน้อย <laughs> พี่น้องนี่ตัวน้อยกักน้อยเนี่ย ผมว่าดิ้นจำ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 อยู่บ้านป่ายังแล้วครับพี่น้องถึกเลือดหลังเลยเมื่อกี้นี่สองหลัง ปลาคอน้อยมึงดู กินเบ็ดหลังบางไงเบ็ดคันเบ็ดบางไงเหมือนพี่น้องมึงดูมันกินได้ยังไง เข้าไปแล้ว สี่แต้มแล้ว ช่อนเล็กช่อนเล็ก เก็บเล็กไปหาหน่อยเก็บหน่อยไปหาใหญ่พี่น้อง เอา สี่แต้มแล้วครับ สี่ถึงหาปะ <laughs> ปลาดุกสองปลาคอสองสี่แต้ม เอา บ่ไล่บ่ไล่ดอก บ่ไล่ดอกบางมือมือนั่นไปใส่พิษหมองพี่น้องโอ้ย ได้ปลาคอน้อยตัวเดียวไหมผมไปใส่มือนั่นไหม มือนี้เลยกะมาใส่ยังมือเว้นลองมึง เรื่องนี้มันเคยใส่ครับเคยมาใส่ พี่น้องมึงนี่มองผมใส่ โอ้หลังนี้เป็นไงวะ โอ้โหพี่น้องน้ำตื้นๆไหม ปลาดุกไงปลาดุกไง แต่ว่าบ่ดิ้นแห้งโอ้ปลาดุกไงปลาดุกไงโอ้ตาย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 พี่น้องเร็วเร็วเร็ว บักไงเลยพี่น้องปลาดุกไงปลาดุกไงโอ้พี่น้องขึ้นมาแล้ว โอ้ โอ้พี่น้องบักไงเลยครับ บ่ดิ้นพี่น้องบ่ดิ้น นี่นี่ ที่แสดงว่าปูหลายพี่น้องมึงดู นั่นน่ะจินบางหัน ปูหลายปูหลาย โอ้ปูนา โอ้ มาแล้ว สุดยอดครับไฟนี่พี่น้อง บักไงนาทมครับผม ได้บักไงเลยพี่น้อง โอ้ยหมานแล้วพี่น้อง น้ำหน่อยๆพี่น้องน้ำตัวนี้ผมใส่ขึ้นไปมองตามนี่เมื่อมัน น้ำคลองนี่ซอยนี่มันน้ำหน่อยๆผมใส่ไปสามสี่หลังนี่ว่าน้ำ จะแต้มแล้ววะหาแต้มแล้วพี่น้อง ได้ปลาดุกสองตัวใหญ่ๆนี่ก็ สุดยอดแล้ว เอา อู้พี่น้อง สุดยอดครับผม เยี่ยมมากเลยใส่นี่ เรื่องนี้มันมีป่าอยู่แต่ไหนแล้วผมบ่ใครได้มาใส่ผมใส่ตะโดนแล้วครับ มื้อนั้นผมไปลองใส่ตีนบ้านเบิ่งโอ้ เอา มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ได้กินได้อยากแล้วพี่น้องโอ้ แต่ว่าวันนี้เฮาสิใส่เหยื่อปลาหมึกนี่แล้วมันสิถูกบ่ เหยื่อขี้กระเดียนมันถูกดีวะพี่น้องปลาดุกมันกินดีเนาะ เหยื่อขี้กระเดียนครับ ปลาคอน้อย ดิ้นทับๆอยู่ ปลาดุกบ่ดิ้นไหม มีได้อีกบ้านนี่ หลังนี้เป็นสไลด์หลังนี้ โอ้หลังนี้ยังว่าพุ่งลองลองอยู่ โอ้ยหลังนี้บ่ร้อนครับ บ่ร้อนบ่ร้อน เบ็ดไปปะ โอ้นี่หลังนึง นานนาน มาแล้ว นี่แหละพี่น้องเวลามันสิมานมันก็มานเด้อพี่น้องมันหากิน ยามมันสิบ่ได้มันก็ หาจังใดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยอู้ ปลาบ้อนตัวนี้ สวบจบเลย มีเบ็ดบ่ว่าทั้งนี้วะ ปลาบ้อนแบบนี้เลยบุบบุบบุบเลยเมื่อกี้นี่ไหม มีเบ็ดบ่วะ โอ้ยเสียดายบ่ได้ใส่เบ็ดไปทั้งนี้เลย อู้ ปลาทั้งนี้คือมีวะ อันนี้สิมาทั้งปีแล้วบ้านนี่ ใส่ไว้นี่ เหลืออีกประมาณสี่ห้าหลัง ไป ไม่ได้ขึ้นกันอีกสัก สองสามตัวนะว่า หลังนี้ โอ้ยมิดแท้หลอนอีกแล้วพี่น้อง หลอนครับเดี๋ยวหาหมองตั้งกล้องกันด้วยพี่น้องเลย น้ำท่วมกันแทบบ่มีหอดหมองตีตั้งกล้องเลย ร้อนร้อนร้อนดีแท้ ไม่แล้วครับ ไป กลับไปพักผ่อน อยู่ใต้ห่มไม้ห่มไหลพุ่นละ อีกจักสามสิบนาทีก็มายามอีกรอบนึง รอบนี้เนี่ยปลาหมึกเยอะบาดนะ ว่ายังสิกระเดียนนี่ปลาดุกเอาดีแท้ครับ ปลาดุกเอาดีอยู่เนี่ยสิเนี่ยใส่เดียน นั่ง น้ำเฮาก็เป็นที่เลยพี่น้อง หากินหายากครับผม ก็ฝากคลิปฝาก ทาง channel เฮาไว้คือเก่าครับผม คนพะตินพากินพาเฮ็ดเนาะพี่น้อง เฮาก็สิเก็บบรรยากาศ การหากินหาอยาก น้ำทงน้ำทาแบบบรรยากาศดีๆแบบนี้แหละพี่น้องไปฝากพี่น้องคือเก่า ขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตาม มาติดตามกันเนาะครับเนาะ ได้เฮา โอ้ยแต่ว่าเสียดายแต่ว่า ปลานี่มัน นี่ยังไปแหบมันบ่ ปลาดุก ใหญ่ไหม แต่ว่าตัวนึงบ่เป็นหยังดอกแต่ตัวนึงเหยียบตายวะ มันมันอันน้ำมันหน่อยๆไหมพี่น้องผมใส่ น้ำหน่อยๆเลย เนี่ยพี่น้องมึงตัวปลาอู้ นี่ครับ โอ้หมานพี่น้องหมานหมานอยู่ นี่ครับปลาดุกใหญ่ สองตัว ปลาดุกสามตัวพี่น้องแต่ว่าตัวสองตัวหนึ่งใหญ่อยู่แต่ว่าตัวหนึ่งบ่ใหญ่ปานใดปลาคอน้อยสองตัว เอาหาแต้มแล้วครับ หาแต้มแล้วพี่น้องหมานอยู่หมานอยู่ ถือว่าหมานอยู่ หากินไฟนี่ก็หมานอยู่ อ่ะติดตามกันไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวสิยามอีก เบิ่งอีกรอบหนึ่งถ้ามันหลอนผมบ่ไหวนะ ของแค่น้ำไม่นี่นะพี่น้อง นะครับ เดี๋ยว เราไปพักผ่อนกันอยู่ห่มไม้ห่มไหลพุ่นละ เนี่ยก็เสียไว้นี่แหละไม่เป็นหยังหรอก นี่หมาบ่วะ <laughs> นี่หมามาครับ กินอันปลาหมึกผมเบิดซะ พกหยาไว้ โอ้ยพี่น้อง อู้เสียงปลาสวบไหมคุณพี่น้องผมดีไปพักผ่อนอยู่ห่มไม้ น้ำเย็นดีพี่น้อง นะครับพี่น้อง เอาไปยามรอบนี้กู้กลับเลยครับผมเพราะว่าสี่โมงแรงแล้วครับพี่น้องสี่โมงกว่าแล้วพอดีซัวกู้เบ็ดแล้วก็จะห้าโมงกูแล้วผมว่า <laughs> นะครับผมจะพาไปยามน้ำกันเลยพี่น้องไปรุ่นน้ำกันอีกครับ โอ้ยร้อนดีดีวะ เอา เสียบไว้นี่ก่อน โอ้ยนะครับ ปึ๊บ เนี่ยพี่น้อง ที่ผมว่าปลาปลาดุกผมมันเป็นอย่างคือ คือถือกัดพี่น้องพี่ ปูน้ามันหลายครับ ลอนลอนเบ็ดเขากระเจงได้นี่ <coughs> ลอนเบ็ดกระเจงเฮีย เพิ่นเนี่ย เนี่ยลอนเบ็ดกระเจง เดี๋ยวผมจะเอาไป ปิ้งเลย เอาปิ้งใส่กระโปรงไว้ก่อน <laughs> ใส่กระโปรงใหญ่ก่อนเงียไว้ก่อน นี่นี่ นี่แหละพี่น้องตัวมันหล่อนเบ็ด บ่ถือบ่ถือ รอบนี้บ่ได้เลยพี่น้อง ปาดบ่ถือตัวพี่น้องเงี้ยปลาหมึกแหม เงี้ยปลาหมึกบ่ถือจักตัวครับ ครับพี่น้องรายได้เฮามื้อนี่ นี่ครับปลาหาตัวครับผม นี่ปลาหาตัวครับก็ถือว่า ถือว่าหมานอยู่พี่น้องนี่ครับตัวใหญ่อยู่ครับผม นี่ครับปลาดุกใหญ่เนาะ ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกสามตัวปลาคอสามสองตัวเป็นห้าตัวครับไฟนี่ก็ถือว่าโอเคครับผม ไฟนี่ก็ถือว่าหมานหมานครับ อยากติดตามกันคือเก่าครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้องกู้เบิดแล้วเบ็ด <laughs> ใช้เบ็ดไฟนี่ก็ถือว่า หมานอยู่ครับพี่น้องได้ครับกดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจกันคือเก่าครับพี่น้อง นะครับสำหรับซ่องเฮากะหากินหาอยากคือเก่าแหละพี่น้อง พาพี่พาน้องมา ชมบรรยากาศทงไฮ่ทงนาหากิน แบบชนบทเฮาคือเก่า นะครับเชื่อมรับคลิปนี้กะหมานอยู่พี่น้องได้ปลาห้าตัวนะครับจังใดกะ ฝากติดตามกันคือเก่าครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาเจอกันใหม่อีพีหน้าครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่อีพีหน้าครับ